สวัสดีครับ พบกับผมเต้ Nw Curtain นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่หน้างานโครงการ Thawee เพชรเกษมนะครับสำหรับหลังนี้จะติดตั้งแบบไหนยังไงไปชมกันครับ หลังนี้หลังที่ 3 แล้วครับผม และในส่วนของการตกแต่งภายในนะครับสำหรับโครงการทวีนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเลือกเน้นใช้ในส่วนของพวกระบบงานไฟฟ้า แล้วก็จะคู่กับม่านม้วนนะครับ ม่านม้วนจุดนี้จะเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับ จะเป็นลักษณะของม่านม้วนไฟฟ้า ตัวนี้เรียกว่าม่านม้วนสกายไลท์นะครับ สามารถกดเปิดปิดการทำงานจากตัวของรีโมทได้เลย ชุดนี้นะครับจะแบ่งมอเตอร์ออกเป็น 2 ตัวนะครับ การทำงานก็ง่ายๆครับ สัมผัสเพียงแค่ปลายนิ้ว เราก็สามารถใช้งานตัวของม่านม้วนแบบนี้ได้แล้วนะครับ ตัวมอเตอร์นะครับจะเป็นตัวของไต้หวันนะครับ ตัวนี้เรารับประกันสินค้าให้ 3 ปีนะครับ การใช้งานก็เป็นฟังก์ชันที่กดจากรีโมทได้เลยสำหรับหน้างานนี้นะครับมอเตอร์จะถูกแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็จะมี 1 2 แล้วก็ 3 4 สามารถควบคุมการเปิดปิดพร้อมกันได้ทั้งหมดแบบนี้นะครับ ผมกดแบบนี้เห็นไหมครับ ตัวม่านม้วนจะทำงานพร้อมกันทั้งหมด และยังสามารถเปิดใช้งานแบบอิสระได้ด้วยนะครับ และในส่วนของห้องครัวนะครับ ก็ยังคงเป็นงานผ้าม่านม้วนเหมือนกันนะครับสำหรับห้องครัวจะเลือกใช้เป็นระบบมือดึงนะครับ การใช้งานก็ใช้งานที่เชือกได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ และในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นการรีวิวนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์เลยครับสำหรับห้องนี้นะครับ ลูกค้าได้เลือกใช้ผ้าชนิดเป็น blackout ก็คือกันแสง 100% กันแสง 100% มีผลดียังไง เดี๋ยวไปชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ test จากตัวของแฟลชโทรศัพท์ให้นะครับ อันนี้คือเปิดแฟลชอยู่นะครับ นี่ครับ แสงจะไม่ผ่านที่ตัวผ้าเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับของผ้า blackout พักผ่อนเต็มอิ่มแน่นอนครับ